คลิปนี้นะครับก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามมานะว่าเอาไอ้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยออกยังไงนะครับ เอออยากจะโชว์เครื่องเนี่ย เห็นอีกเวน อ่ะเนี่ยเอาฝากระโปรงหน้าออกแบบเนี้ย นะครับทำยังไง ก็เดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าเอาออกไปแล้วนะครับ มันจะกลับมาใส่เปิดปิดไม่ได้นะ เออสำหรับวิธีที่ผมเอาออกนะคือตัดทิ้งเลยนะครับ มาดูกัน นี่นะครับ วิธีของผมนะครับก็คือใช้เจ้าคีมนะครับ บิดล็อกมันเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ล็อกเนี่ยนะครับ บิดให้มันหักไปเลย อืมเนี่ย แค่นี้ นะ อืม อึ๊บนี่อ่ะหักแล้วนะครับหักแล้วก็เอา เอาฝากระโปรงออกได้แล้ว แค่นี้เอง นะนี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็ใช้คีมตัดทิ้งไปเลยนะไม่เอาไว้นะครับ อืมชุบ อืมนี่ครับ นี่ตัดออกมาแบบนี้นะครับก็จะเหลือแง่งๆนะครับเอาไว้เผื่อเวลาปิดล็อก เวลานั่น เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม นะครับ เออ เนี่ยยกออกมาได้นะครับพอเวลานั้นก็ปิดทับมันเอาไว้แบบนี้ เห็นไหมเวลานั้นก็เปิดฝาโชว์เครื่องได้ หรือว่าจะปิดก็ปิดทับไว้เฉยๆพอนะครับ อ่าประมาณนี้ คลิปนี้นะครับก็มาตัดฝากระโปรงหน้านะครับเจ้าโฟกเอามาหลอกให้เพื่อนๆดูนะครับ เออเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ